สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มี เหรียญ5 บาทอีกหนึ่งแบบนะครับ มาให้ได้ชมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑตรงนะครับ ปี 2525 นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็น เหรียญ5 บาท มีพญาครุฑอยู่ตรงกลางนะครับ พญาครุฑตรง อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ5 บาทปี 2525 นะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังเป็นพญาครุฑนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ หน้าก็จะเป็น รูปในหลวงร9นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑนะครับ ที่ หายาก อยู่เหมือนกันนะครับ ก็พอหายากอยู่นะครับ ไม่ค่อยพบเจอกันนะครับ นะครับ ผมก็มีอยู่ผมก็เลยเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ5 บาทครุฑตรงนะครับ เผื่อใครยังไม่เคยเห็นนะครับ หรือใครเคยเห็นแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอามาลงให้คนที่ยังไม่เคยเห็นได้เห็นกันนะครับ5 บาทครุฑตรงนะครับ ตรงครุฑหน้าตรงอยู่ตรงกลางเหรียญเลย ปี 2525 นะครับ นี่นะครับ สวยงามอยู่เหมือนกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญ5 บาทที่มีรูปพญาครุฑอยู่ข้างหลังนะครับ มีไม่กี่แบบนะครับ เหรียญที่มีพญาครุฑอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลงให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ที่มี พญาครุฑอยู่ข้างหลังนะครับ ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นในหลวงร9ของเราอยู่ทุกเหรียญนะครับ นี่นะครับ 5 บาทครุฑตรงนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากได้อยากเก็บสะสมเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ก็ติดต่อผมได้ทางช่องทางนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ เหรียญพญาครุฑผมก็มีหลายแบบ หลายรุ่นนะครับ ให้เลือกชมกันนะครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญ5 บาทครุฑตรงนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ผมจะมีเหรียญแบบต่างๆนะครับ มาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้ผมก็มีเหรียญ5 บาทปี 2525 นะครับครุฑตรงนะครับ มาให้ชมกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ